มีแต่เรื่อง ดีจ้าพวกเธอ วันนี้เราไปดูหนังแอคชั่นจากเกาหลี เรื่องราวของชาอุนจิน ตำนานที่ยังมีชีวิตของเหล่าแก๊งสเตอร์ เธอเนี่ยได้เจอกับพี่น้องที่พลัดพรากกันตั้งแต่เด็ก แต่ว่าพี่ของเธอกำลังจะตายด้วยโรคมะเร็งนะ แล้วก็มีความปรารถนาสุดท้ายคืออยากเห็นอุนจินแต่งงานแล้วก็มีคนดูแล
ลูกมีความสุข อยากเห็นเธอ
แต่ว่าอุนจินไม่เคยอยากจะแต่งงานเล
แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสิ
ย แต่เพื่อพี่สาว อุนจินเลยยอมแต่งงานกับกังซูอินชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ขี้เหงาขี้อายแล้วก็อยากมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข
ท่านล่าง 나랑 결혼할 생각 없어? 지금 저랑 결혼하자 는 말 씀? 올 해 인생 결심을 비 결해야 지. 남들을 흥분시키는 법부터 배 우세요.
ซูอินเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าภรรยาของเขาเป็นพวกแก๊งสเตอร์
응?
แถมเขายังกลายมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว ต้องทำงานบ้านแบบไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ค่อยได้เจอหน้าอุนจินเท่าไหร่ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องคอยออกไปปกป้องเหล่าบรรดาลูกน้อง ซ้ำร้ายเขายังไม่เคยได้นอนกับเธอเลยนะ ซูอินเริ่มสงสัยว่าอุนจินเนี่ยมีความลับอะไรปิดบังเขาอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะเลิกกับอุนจิน เอาละสิพวกเธอ สุดท้ายเรื่องราวจะเป็นยังไง จะจบยังไงพวกเธอไปดูได้นะจ๊ะใน
너도 내가 여 자로 보 니?
My Wife is a Gangster วันพุธที่ เจ็ด ธันวาคมเวลา สองทุ่ม ทางช่อง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด วันนี้เจเจไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย